ซื้อสลากกินแบ่งคนพิการ สุนารีราชสีมาเหมาแผงลอตเตอร์คนพิการเข็นรถริมถนนกลางแดด ทั้งขาไปและขากลับแฟนๆแห่คอมเมนต์สนั่น นักร้องสาวลูกทุ่งสุนารีราชสีมา หลังประกาศขายบ้านที่กรุงเทพสองหลังและกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด จังหวัดนครราชสีมาตามคำสั่งเสียของคุณแม่ที่ขอไว้ก่อนเสียชีวิต ซึ่งเธอได้ทำตามเจตนารมณ์ของคุณแม่ และหากใครติดตามอินสตาแกรมและทิกทอกของสุนารี จะเห็นว่าเธอกลับมาพัฒนาที่ดิน ด้วยการทำเกษตรกรรมปลูกข้าวโพดและพืชผักต่างๆ ต้องบอกว่าเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายมากๆ และเธอบอกว่า หากวันไหนมีงานที่ต้องเข้ากรุงเทพเธอจะมาพักที่บ้านลูกชาย และหากใครติดตามเธออยู่ตลอดจะเห็นว่าสุนารีราชสีมาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ดวงดีดวงเฮงเรื่องการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ และถูกรางวัลที่ละหลายสิบใบ จึงเป็นขวัญใจของแฟนๆคอหวยด้วยเช่นกัน ล่าสุดสุนารีได้ลงคลิประหว่างทางที่เธอขับรถไปจังหวัดปราจีนบุรี เธอเจอคนขายลอตเตอรี่กำลังเข็นอยู่ริมทางท่ามกลางแดดเปรี้ยงๆที่ร้อนระอุเธอบอกว่าเจอทั้งขาไปและขากลับ จึงได้ลงไปอุดหนุนช่วยซื้อลอตเตอรี่เลขเด็ดมาหลายใบเลยทีเดียว ขาไปปราจีนบุรีเจอแกขากลับยังเจอพี่แกอีกเข็นรถอยู่กลางถนน แฟนๆเห็นแล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว พร้อมกับอวยพรให้เธอโชคดี